ชยาสนากตาพุทธาเตเชวะมรังสวานะหัง จตุ จตุสัจจาภาสัง ระสังเย ปิวิงสุนาราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัฐวีสตินารา นายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกตุ มุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมวิโลทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หัทเยเมอนุ รุโทสารีปุตโตจะทักขินีโกธัญโย ปิทิคามิสมิงคามสมิงโมคคลาโน จะวะเมเกทักขินีสวเนไมหังอาสุงอนันท ราหุโลกัสสโปจะมหานาโมโอภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุปิโยวะปะพังกโร นิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุคโว กุมารกัสสโปเถโรมหิมเหสีจิตตวาทโก โสมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปนี นันทสีวลีเถระมัจจะเอมิชาตานาลาเตกต ติลกามะมะสะเสสาสีติมหาเถระวิชิตา ชินวาสกา เอเตสิหิมหาเถระชิตวันโต ชิโนรสาชลันตา สีลเตเชนะอังคมาเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขินีมุตตาสุตตากังทคัต ทาชักขังปัจจโตอาสิวาเมอุคุลิมากาลัง คันธโรปาราริตจันอาทานา ยิ อาทานานาอาทนาติยะสุตตกังอากาเสชัต ทะนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานานา วะรังสังยุตตาสปะ สัมสัตตปาการังสังกตา วาตปิตาทัช ทัสัญชาตาพาหิรัตชัตตุปัทวา อาเสสาวินันยังยันตุอนันตชินะ เตชะสาวะสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัชเร ชินะปัชระมัชเชหิ วิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุสสา ปุริสาสภา เอเจวามันโตสุคโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิรา ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธาภานุภาเวป ลิโตจารามิชินะปัชเรติ พาหูสหสมาธินิมิทัสสามุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโครัสเสนมารัง ทานาภิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง มาราติเรกมะ พิยุชิตะสัพพารันติ โครัมปนาลวะกมังคะมะทะยะยะขัง ขันติสุนันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง นาราคิริงชวะวรังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักมนัสนีวะ สุธารุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง อุคิตขะ ขมัตติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังขตมนะ โนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง กัตตวานะกันทมุทรังอิวังคัพพินียา จินจัญญาทุทวจนังชนะกายมัชเฉสันตเน สันเตนะสัมมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง สัจจวิหารยมัตติสัจจ ทวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตัมมะนัง อิติอัต ถภูตังปัญญาธิปทีปัชชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง นันโทปนันทพุชคัง วิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะทะมาปยันโต อิทูปเสสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง ทุกขาหะทิ ทิฏฐิภุคเชนะสุทัตถะ หัตถังพรัมมังสุวิธิชุติมิ ทิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะเสชะสาภวตุเตชยมังคลัง เอตาปิพุทธชยมังคลังอัฏฐคาถาโย วาจโนทินะทินะทิเนสรเตมันตันทีหิตวานเกกะวิ วิธานิจุปัทถวานิโมขังสุขังอิทิคเมยะ นาโรปสุสปัญโยมหากรุณานิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนางปูเรตวาปารมีสัพพาปุตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะโหนตุ ชยมังคลังชยันโต พุทธิชยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังว วิชโนโหหิชยสุชยมังคลังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปัตโตปโมทตานะ สุนังคันตังสุมังคลังสุปาภาตัง สุหุหิตัง สุขโน สุมุหุตโต จะ สุริยถัง พรหมจริยสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปทักขิณี ปณิธีเต ปทักขิณา ปทักขิณา กัตวานะ ละภันตเต ปทักขิ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวตุเต